แห่สนั่นรองนายกบนสวรรค์หล่อกระทุกแน่นสกัดชาวเน็ตแห่สมัครเป็นแม่บ้านแน่น นายกหล่อกระทุ้งแม่สกัด ต้องบอกเลยว่าเอาทำเฟซบุ๊กแทบแตกว่าที่เมื่อเหล่าชาวเน็ตโซเชียลและแชร์กันสนั่นนายกลุงตู่ทวิตเตอร์ที่ลงในสถานหนุ่มหน้าตาดีที่พฤติกรรมของนายกสวรรค์หรือถล่ม ชาวเน็ตแห่สมัครเป็นแม่บ้านและขอใช้ นามสกุล ซึ่งล่าสุดหลังจากกระแส ภาพของ นายกรองนายกเทศบาลหรือสวรรค์ที่ได้รับการตอบรับที่ถล่มทลายจนทางด้านเพจวันนี้ก็ ที่ปากน้ำโพและที่ได้ออกมาเปิดว่า ของนายรองนายกผู้ว่า